สวัสดีครับ วันนี้เพจทิปค้าที่ดิน ขายที่ดินฉะเชิงเทราลงทุนธุรกิจที่ดิน มีแปลงที่ติดแม่น้ำบางปะกงสวยๆมาให้ชมกันครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลบางโลง อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ติดกับโรงเรียนวัดบางโลง เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่สามงาน ห้าสิบหก ตารางวา หน้ากว้างติดถนน สามสิบ เมตร หน้ากว้างติดแม่น้ำประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ขายเหมายกแปลงอยู่ที่ เก้า ล้านบาท เฉลี่ยแล้วไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเท่านั้น แปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ห่างจากสถานีตำรวจคลองเขื่อน ห้า กิโลเมตร โรงพยาบาลคลองเขื่อน เจ็ด กิโลเมตร อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน สิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากหลวงพ่อโสธรเพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น แปลงที่เหมาะทำบ้านพักตากอากาศมาก หรือคาเฟ่ริมน้ำ ร้านอาหารริมน้ำ โฮมสเตย์ รีสอร์ท หรือสวนเกษตร นอกจากแปลงที่จะใกล้แหล่งท่องเที่ยวทั้งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและอำเภอบางคล้าแล้ว แปลงที่ยังรายล้อมไปด้วยชุมชนเกษตรปลอดสาร เกษตรพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ หาอาหารปลอดสารทานค่อนข้างง่าย พื้นที่มีต้นไม้ขึ้นนะค่อนข้างร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีการปรับพื้นที่มาบางส่วน สามารถตัดต้นไม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็จะได้รีสอร์ทสวยๆ หรือบ้านพัก สวยๆ บ้านสวนสวยๆ ได้เลยครับ ถ้า clearing ดีๆ ได้ไม้ไปใช้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ เดินทางสะดวกครับ ที่ดินอยู่ติดถนนเลย ถนนเรียบๆสวยๆ ห่างไม่ไกลก็จะมี ซี เจ กำลังขึ้นนะครับ สาขาใหม่ แล้วก็มีน่าจะเป็นฟาร์มหรือคาเฟ่ใหม่ กำลังขึ้นนะครับ ใหญ่โตทีเดียว สักพักหนึ่งก็จะเจอโรงพยาบาลคลองเขื่อน อยู่ใกล้ๆครับ ไม่เปี่ยวไม่เหงาแน่ โซนนี้คาเฟ่เยอะมากครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องกาแฟหรืออาหารการกินมีให้เลือกมากมายครับ ถ้ามาจากมีนบุรีไม่ต้องเข้าตัวเมืองเลยครับ วิ่งเส้นบางขวัญและเลียบคลองชลประทานมาได้เลย แปลงที่ติดแม่น้ำ ไซส์ขนาดเล็ก ราคาไร่ละไม่ถึงสองล้าน มีมาไม่บ่อยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ